สรุปนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในส่วนของเรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือนะครับ แฟนของแม่ติ๋ม ก่อนหน้านี้เมื่อวันก่อนที่เล่นอยู่สะพานพระราม 9 อาสิไปคุยนะครับ ประชุมใหญ่เลยเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมา ก็เลยกลับมาเป็นเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา บ่มาครับนะครับ แฟนแม่ติ๋มไม่มานะครับ วันก่อนก็ไม่มา ที่สะพานแขวนก็ไม่มานะครับ มาแต่บ่เห็นนะครับ ผมสิมาสรุปให้ทั้งเบิดทั้งมวล ไม่มา บอสโจแล้วบอกว่า ไม่มาก็ดีครับนะครับ บ่มาก็ดีนะครับ นั่นก็คือครับ ห้ามเด็ดขาดครับ สำหรับบุคคลนี้นะครับ อันดับแรก หนึ่ง ไม่ใช่บุคลากรนะครับ ของทั้งสองวง ของทั้งองค์กรเลยนะครับ แล้วนะครับ มาพิมพ์นะครับ ต่อว่านะครับ แสดงถึงการอาฆาตมาตร้ายนะครับ ถ้าใครได้อ่านข้อความนั้นนะครับ ต่อบุคคลอื่น ถือว่าเป็นภัยนะครับ บ่ต้องมาเหยียบอีกครับ ไม่ต้องเข้ามานะครับ ไม่ต้องมานะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะมาหรือไม่มาตั้งแต่ทีแรก ผมก็ยังหมายมั่นและก็ตั้งใจครับว่าถ้าผมเจอนะครับ ย้ำว่าถ้าผมเจอนะครับ บ่ว่าสิเป็นอยู่หลังเวทีนะครับ อยู่ข้างนอกก็ซ่างตามแต่นะครับ ด้วยความขุ่นข้องหมองใจและข้อสงสัยนะครับของผมเองนะครับว่านะครับ คนไม่รู้จักกัน ทำไมถึงโพสต์ด้วยข้อความที่นะครับ อาฆาตมาตร้ายขนาดนั้น ไปด่าเขาจังสันจังสี่ ทั้งๆ ที่ไม่รู้จักกัน ไม่เคยมีแม้กระทั่งคอนแทคงาน ไม่เคยร่วมงานด้วยกัน ผมก็อยากเจออยู่ แล้วก็อยากถาม เพราะเหตุใดยังไง บอสโจแล้วก็อยากเว้าครับ แล้วก็อยากเจอ เพราะอะไรนะครับ ฉะนั้นประเด็นแรกห้ามบุคคลนี้นะครับ เข้ามาหลังเวที เอาง่ายๆครับ บ่ต้องมาเหยียบ บ่ต้องมายุ่งกับองค์กรเพิ่นนะครับ เขามาแล้วนะครับ ก็เฮ็ดให้มันเกิดความวุ่นวาย เฮ็ดให้มันเกิดความเสียหาย บาดนี้ก็ไปไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดโดยใช้ช่องของน้องฮักแพงนะครับ อันนี้ห้ามเด็ดขาดเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือห้ามครับ น้องฮักแพงนะครับ กับพ่อกับแม่นะครับ หรือกับคนอื่นใดๆ ไม่ได้ว่า แต่แม่ติ๋มนะครับ แล้วก็น้องต้นหลิวนะครับ ห้ามครับ นั่นก็คืออยู่เต็นท์ของเจ้าของ เพื่อที่จะไม่ให้มันแบบไหลหาดกันไป เกี่ยวพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อย่าสิเก่ง มันมีไผซอยได้แน่นะครับ เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมันมีใครช่วยคุณได้บ้าง เก่งหลายยามโพสต์ด่าเขาด้วยข้อความหยาบคาย บ้า ผมว่ามันไม่ถูกนะครับ มัน เฮ้ย ทำผิดในกลุ่ม ทำไมผมถึงไม่เห็นโพสต์ขอโทษในกลุ่ม บอสโจ หัวเรือใหญ่ สิมาเว้ามาคุย ไม่มา เรื่องของน้องต้นหลิวครับ น้องต้นหลิวนะครับ แดนเซอร์เนาะ ที่อยู่วงสองนั่นแหละนะครับ ก็ไปจากวงหนึ่งนี่แหละครับ นะครับ ไปอยู่วงสองนะครับ ด้วยเป็นกระแสที่ว่านะครับ เกิดจากช่องน้องต้นหลิวนะครับ บ่ว่าสิเป็นอิหยัง เป็นคลิป หรือว่าเป็นไลฟ์ หรือว่าเป็นข้อความในใต้ไลฟ์ ในใต้คลิปนะครับ แล้วมีการนำเสนอกัน เกิดเป็นเรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับการบูลลี่นะครับ นิ้วของอีหล่า น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจครับ ฟันขาดแล้วครับว่า ช่องของน้องต้นหลิวปิดโดยไม่มีกำหนดเปิด ปิดช่องโดยไม่มีกำหนดเปิด แล้วยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บอสโจลาวก็ได้เว้านะครับ เป็นศูนย์หน้านะครับ ของสาวน้อยเพชรแพงแล้วนะครับ ในเมื่อมันเกิดแบบนี้ ปิดช่อง โดยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับ ชัดเจนนะครับ นี้ดี เพียงแต่จะระลึกหรือไม่นะครับ จะมาระลึกได้ก็ต่อเมื่อนะครับ โดนมาตรการของที่เพิ่นกำหนดขึ้น เฮ็ดหยังบ่ดี เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับ พี่น้อง ถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่ถูกเนี่ย เก็บข้อมูลให้มันเป็นหลักฐาน อันดับแรกเห็นด้วยตานะครับ มันจะพิสูจน์ได้ง่ายนะครับ พี่น้องเก็บข้อมูลไว้เลย ส่งให้ลาว พี่น้องฟึบปึ๊บเก็บส่งนะครับ แล่นฮ้อนหอฮ้อนหอนะครับ เพื่อหยังนะครับ คันบ่ว่าเพื่อลูก ลาวนั่นก็บอกนะครับ กับเจ้าภาพนะครับ อีหล่าเอาอยู่นะครับ บ่ต้องห่วง อีหล่ากับทีมงานทุกคนอยู่ทั้งหมด นี่นะครับ มื้อที่ลาวบ่สบายคือกันนะครับ แทนที่สิว่า เออ เนี่ย บอสโจลาวเป็นจั่งใดน้อนะครับ ให้ถามข่าวลาวนำแน่ แฟนแม่ติ๋มห้ามเข้าหลังเวทีโดยเด็ดขาด ช่องยูทูบของน้องต้นหลิวนะครับ ปิดอย่างไม่มีกำหนดเปิด แฟนแม่ติ๋มนั่นล่ะนะครับ ผมบ่ได้อาฆาตมาตร้ายหรอก ผมเพียงแค่สงสัย แค่นั้นเอง